พระครูสถิตธรรมรัตน์หรือหลวงปู่โถน แห่งวัดเรียบไทยราม บ้านโสแก อำเภอกุดจับ เป็นพระมหาเถราจารย์เรื่องวิชาอาคม แห่งอำเภอกุดจับ นอกจากตะกรุดหกดอก กบตายคารูของหลวงปู่ที่โด่งดังแล้ว ยังมีอยู่ครั้งหนึ่ง ที่เกิดขึ้นภายในวัดเรียบไทยราม เกิดมีโจรมาลักขโมย เอาเครื่องขยายเสียงภายในศาลา ตลอดทั้งคืนนั้น เขาได้เดินรอบวัด ออกไปไหนไม่ได้ และได้นอนอยู่ภายในวัด พอรุ่งเช้าหลวงปู่ก็ได้ไปปลุกโจร โจรก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็ตกใจมาก เพราะเมื่อคืนนี้ตนได้นำเครื่องขยายเสียงกลับบ้านแล้ว ไฉนมานอนอยู่ตรงนี้ได้ ความจริงแล้ว เขาได้เดินรอบวัดอยู่ตรงนั้นจนเหนื่อย และได้นอนไปที่ใต้ต้นมะขาม โดยคิดว่าถึงบ้านแล้ว ด้วยเดชะบารมีของหลวงปู่โทนนั่นเอง ทำให้โจรไม่สามารถออกจากวัดได้ เป็นที่เล่าขานกันมาจนถึงปัจจุบันนี้